ชื่อในโรงเรียนก็ธีรเดช สมัน ถ้าชื่อเล่นตามบ้านก็บังหมาด อายุ 60 ปี ก่อนหน้านี้ก็คือออกทะเลมาก่อน ทำการประมง แล้วก็ออกมาได้สักประมาณสัก 20 ปีได้มั้ง แล้วก็มาทำเรือ มาต่อเรือ เป็นอาชีพเสริม ถ้าไม่เป็นมืออาชีพก็คือทำไม่ได้เรือนี้ ต้องเป๊ก ทำเรือก็เหมือนท่องเรือ ต้องเป๊ก ต้อง สมมุติว่ากลางลง 50 เซน กับป่านนี้ต้อง 50 เซนให้ได้เหม็ด ไม่งั้นลงน้ำนี่จะใช้ไม่ได้ เรือจะเก้งก้าง หลักการคำนวณต้องแข่งกัน คนทำเรือนี่พวกมันไม่มีรูป มีแบบ มีแผน จินตนาการนะ การทำเรือนี่มันจินตนาการ ต้องนึกต้องคิดเอาเอง หัดมาหลายรุ่นเลยกันแหละ เด็กๆ ลูกศิษย์ก็ นี่ตอนนี้ให้ลูกทำแล้ว ลูกก็ฉับเลย โอ้ อาชีพนี้ก็มันดีเหมือนแหละ ให้ความท้าทายดี คือสิ่งที่เพื่อนทำไม่ได้ เราคือเราทำได้อะ